สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้อนะครับ วันนี้เสนอเมนูปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับ ปลาบู่แล้วก็มีปลาบู่สองตัวนะครับ ขอดเกล็ด แล้วก็บั้งเป็นชิ้นๆนะครับ นี่เตรียมจะไปนึ่งนะครับ นึ่ง ก่อนจะไปนึ่งแล้วก็เอาขิงซอยนะครับ แล้วก็โรยขิงนะครับ ขิงซอย ราดบนตัวปลานะครับ แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำปลีนะครับ ถ้าใครมีใส่ผักกาดขาวก็ใส่ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาปลาลงไปวางนะครับ รอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นึ่งประมาณ 15 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำน้ำยำกันนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ 1-2 ช้อนนะครับ แล้วก็ซอสหวานนะครับ ประมาณ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ 2 ช้อนนะครับ ก็น้ำมันหอยนะครับ 2 ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับ น้ำมันงา 1 ช้อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดบนตัวปลานะครับ จะหอมน้ำมันงานะครับ ส่วนผักก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ แล้วก็พริกแดงนะครับ พริกแดงแล้วก็หั่นเป็นเฉียงๆนะครับ พริกแดงเราก็หั่นเฉียงประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ เราก็หั่นยาวๆนะครับ นี่เราก็ผ่านไปประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำซอสที่เราไว้เทลงไปเลยนะครับ ปลาก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ตามด้วยพริกนะครับ พริกแดง เสร็จแล้วก็โรยต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ แล้วก็นึ่งไปอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ ต่อมาเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับ จะมีพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็พริกแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ เราจะมาตำให้เข้ากันเลยนะครับ ใส่ในครกลงไปนะครับ มีพริก มีกระเทียม มีน้ำตาลนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะครับ ก็สุกหมดแล้วนะครับ นี่ก็ปิดแก๊สพร้อมทานได้เลยนะครับ น้ำจิ้มเราก็ตำแหลกแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ